เดี๋ยวก่อนนะไอ้หนู โอเคโอเค โอ้ หน้ากูมันน่ากลัวมากเลยแล้วไงให้ห่าเอ้ย ดู ใจเย็นนะไอ้หนูนะ หน้ามันนี่ ไปแต่ปู45ใครเอาเลยคิวไว้โถไอ้เหี้ยอ๋อ โอเคมาเข้ามาเอามาต่อ แต่ปูนู่นนะเอาไปมาไอ้หนู นั่งพื้น โอ้ย มาจากจังหวัดไหนวะเนี่ย เอานั่งขัดสมาธิมาเลย
นั่งไม่ได้
นั่งได้อีห่า ออกไม่ออกแค่นั้นถามดูจะสู้หรือไม่สู้ หนูทำหน้าตาแบบดูน่ารักมากเลย อันนี้เป็นแม่เป็นลูกแม่ลูกกัน
นี่เป็นลูกของลูกเขย
เป็นลูกเขยอันนี้เป็นลูกสาวใช่ไหมโอเคเขาโดนมากี่ปีแล้ว
น่าจะอยู่มานานแล้วไม่มี
อยู่แฝงแต่ว่าเขาดื้อก็แบบว่าเพราะว่าเราแข็งเขาออกเพราะว่าเราถอยเขากลับมาอีกแล้ว
อ๋อก็คือสัมภเวสีนะคิดว่าจะเป็นสัมภเวสี
แต่นี่
เป็นญาติเขาพ่อของแบบพ่อของพ่อ
เป็น พ่อ
พ่อ
พ่อผัวเขาอะ
ผัวเขาทำหรือว่าทำใส่หรือว่ามาสิง
เขามาสิงเขาไม่ยอมไป
เขามาสิง
โอ้โหไอ้จัดแม่งจับคู่กับจุฬาเลยเฮ้ยกูปวดหัวคู่เลยมานี่ โอ้ยมา เดี๋ยวเข้ามาใกล้จับไว้
แค่นี้จบแค่นั้นนะ
เอ้ยไม่ต้องมานะมันเหมือนว่าไงหนู จะออกไม่ออกถามแค่นั้นแหละต้องการอะไรล่ะ
อืมอืม
มาอยู่เขาทำไม อย่าเหมือนจุฬาแล้วกัน
อืม
เอ้ยคุยกันหน่อยสิ
อืม
ออกไหม เราคุยกันดีๆนะ ผีจ๋า ออกไม่ออก
ถ้าออกให้ต้องปลดปล่อยให้เขาไปเกิดด้วย
ก็เกิดอยู่แล้วยิงหอกหัก รู้ป่ะ ไปรู้ป่ะ อย่าโกหกโกหกบ่อยไหม บ่อยมากจับนอนก่อนสักหนึ่งบทเพลงเอาขาขึ้นมาข้างหนึ่งเนาะ <laughs> ต้องชอบตาจริงเลยตาผีอย่างเงี้ยคือถ้าดูนะคนเราดูตาเนี่ยกลัวสิ
กลัว กลัว
เฮ้ย
ไม่
แต่คือตาผีเนี่ยมันจะเป็นคนไม่มีแววตาเว้ยผีมันจะอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ไหม ออกไม่ออก ถามแค่นั้นแหละ ออกไหม
อืม
คนแก่เลย
คนแก่ครับ
แก่เนาะ
คนแก่มีสองคนมีผู้หญิงกับผู้ชาย
คนแก่เลยอยู่ในร่างสองคนเลย
ใช่
เย็ดเป็ด ออกไม่ออกจ๊ะอีหนู เดี๋ยวดิมาคุยกันหน่อยทำตาซะแข็งเลย ออกเถอะรู้ป่ะ ออกไม่ออกจ๊ะ
เจ็บ
ก็ออกปะล่ะ ออกไหม เอาคนแก่ซะด้วยจับกูนั่งเกี่ยวออกทีละตัวแล้วกันเอาไว้
เจ็บนะ
ก็ออกสิ ออกไหมหนูหัวเนี่ยออกไหม
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ออกไม่ออกนะจะอยู่ทำไม
เอ้ย
เอาชีวิตให้เขา คืนร่างกายให้เขา คืนเนื้อหนังมังสาให้เขาไม่อยู่กับเขาวิญญาณ รู้ป่ะ กูไม่รู้มึงไปเจอใครมาบ้างนะเฮียที่นี่ต้องจบรู้ป่ะ เข้าใจไหม อยู่กี่ตัว พูดมาดิ กี่ตัว เฮ้ย อยู่กี่ตัว
ตอนนี้อยู่ตัวเดียว
ตัวเดียว โอ้โหตอนนี้เหลือตัวเดียวเลขตัวไปไหน
เขาถอยออกไปแล้ว
โอ้ยแล้วทำไมมึงไม่ถอย จะลองดีหรือไง ไปเถิด รู้เปล่า
อยากไปแต่ว่าไม่มีใครปลดปล่อยให้ไป
มึงไม่ต้องโกหกมึงอะกลัวไอ้สัตว์ไอ้พวกฮาเนี่ยเวลาเจอพญายมเจอพวกสุวรรณพวกอะไรต่างๆมึงก็กลัว มันทำกรรมมาเยอะไหมไอ้ฮาเนี่ยตอนสมัยมีชีวิตอยู่อะ ทำกรรมมาเยอะเลย นั่นแหละมึงกลัวคำว่านรกไงแต่มึงอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้แม่งมันอดๆอยากๆนะเว้ย มึงกินได้แต่ขี้เนี่ยเราลำไส้ใหญ่ของมันรู้ไหม ไปเถอะ ติดคุกมันออกมึงจำหน้ากูให้ดีแล้วกัน รู้ป่ะ เกิดใหม่ขึ้นมากระทืบกู ตอนนี้มึงเกิดไม่ทันกูแล้วไอ้สัตว์มึงเกิดกูคงแก่แล้วไอ้เหี้ยแม่งกูคงตายห่าก่อน ใจไหม รู้เปล่า ไปไม่ไป ออกไปเลยมึง รู้เปล่า ออกไม่ออกไม่ออกกูตีนะ กูตีนะ
เจ็บ
โอ้ กูตีนะ
เจ็บอ่ะ
ก็เจ็บดิกูตีนะ รู้เปล่า ไปเปล่า ถอยไป รู้ป่ะเอาความเป็นมนุษย์เนี่ยคืนกลับไปให้มันซะ รู้ไหมเนี่ยมึงดูดวงตา เนื้อหนังมังสาเนี่ยมองก็รู้ว่าแม่งผีเหี้ย พวกผีเดินได้นะมันนรกมันดินเลยเนาะพวกเราเนาะมันเป็นลูกเขยใช่ไหมเจอเข้าไปปวดหัวเหี้ยจุงไม่ยายเป็นหมาเลยสัตว์ดึงมา โอ้โหไอ้เหี้ยเอาละโอ้ไอ้เหี้ยลูกเขยจุงไม่ยายเป็นหมาเลย รู้ไหม
รู้
รู้ก็ไปซะ รู้ป่ะ ทางใครทางมันรู้ไหม ทางผีผีก็อยู่ไปทางคนคนก็อยู่ไป ถึงเวลามันก็กลายเป็นผีเป็นมึงแหละรู้ป่ะ เมื่อก่อนมึงเป็นคนมึงคงไม่อยากให้ผีมาทำแบบนี้กับมึงถูกป่ะล่ะเวลามึงตายไปแล้วมึงจงไปซะอีหอกหัก รู้ไหมโอ้
รู้
แน่นะ เอาไม้มา มึงดื้อ
เจ็บป่ะ
เจ็บป่ะ
เจ็บอ่ะ
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บไหม สักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปไปสักขะทาวุฒังมันดื้อไงสักขะทาวุฒัง
โอ้ย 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 โอ้ย
สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒัง
โอ้ย
สักขะทาวุฒังไปซะสักขะทาวุฒัง
โอ้ย
ออกไปจากร่างนี้เลยรู้ป่ะเข้าใจไหมอย่ามาอยู่เพชรบุรีแค่ปากซอยอีฮะมันมาได้ทุกอาทิตย์พรุ่งนี้ยังมาได้เลยใช่ไหมไปไปสักขะทาวุฒัง สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒัง
โอ้ย
มึงออกไปเลย
ยอมแล้ว
ตามรูทวารต่างๆน่ะด้วย
โอ้ยเจ็บ
สักขะทาวุฒัง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยออกไปซะมึงสักขะทาวุฒังผมมองหน้าตาเด็กเขามีแฟนแล้วอีเหี้ยสักขะทาวุฒัง
โอ้ย
สักขะทาวุฒังไม่พอ
พอแล้ว โอ้ย
ไป ออกไปซะมึง
พอพอพอ
ไม่พอหรอกมึงต้องออกไปซะ รู้ไหม หลายปีแล้วไอ้ผีเวร ไอ้นี่แก๊งที่ว่าพามันมาใช่ไหมมาแก๊งเดียวกันที่ว่าผู้ชายโดนไปใช่ไหม
ผู้ชายก็คือลูกฉันลูกป้าเอง
อ๋อก็เลยพาไอ้นี่มาหากูอีก กู เฮ้ยทำไม
แล้วเจ็บ
เจ็บเหรอยอมยังล่ะ
ยอมแล้ว
ยอมก็ออกนะออกดีๆหรือออกด้วยกำลัง
ออกดีๆ
ออกดีๆเลย แน่นะมึง
เจ็บไม่ไหวแล้ว
โอ้โหอีเวน ว่าไงอ่ะมึงพูดดิมึงว่ายังไงบ้างอ่ะตอแหลแล้วไอ้สัสมันบอกตอแหลสักโคโทวุฒังสักโคโทวุฒังอันนี้ก็เอากูใช้เสาเข็มไว้นะ สักโคโทวุฒังว่าไงสักโคโทวุฒัง ออกไม่ออกทำปากโอ้โหอีดูหน้าตูตาสักโคโทวุฒังสักโคโทวุฒังหน้าตาน่ากลัวเหลือเกินมึงฮะทำไมมึงน่ากลัวขนาดนี้วะ
เราเอาแรงบอกเขาออกแล้วพอถอยไม่ออกสักพักหนึ่งพอเราถอยอ่ะ เอาอีกแล้ว
เข้าอีกแล้วเนี่ยมึงยังไม่หอยเลยออกเถอะ ดื้อไหมออกไม่ออก ออกยังออกยัง ออกไม่ออก
ออกแล้ว
ออกเลย ออก
โอ้ย
ออก
เจ็บโอ้ย
ออก ออก
โอ้ย
ออก
ไม่ไหวแล้ว
ออกออก
โอ้ย
ออกออกออกเลยออกเลยออกเลยออกออก ออกเลยออกออกออกเอาขาเอาเท้าขึ้นไป ค่อยไล่ลงเท้าไป ไอ้นี่คิดถึงอดีตเลยใช่ไหมมึงที่มึงเคยโดนใช่ไหม ฮะ <laughs> ว่าไงมึงสั่น เอาไหม มึงจะหลบไปใสหนู กูตอนนี้กูหัวจะสมองกูคิดถึงจุฬาแล้วไอ้สัตว์จุฬามันจะง่ายหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยวันเนี้ย ฮะ ไปซะมันชื่ออะไรวะ ผีชื่ออะไร
สมหวังผู้ใหญ่น้อย
ชื่ออะไรนะ
สมหวังผู้ใหญ่น้อยชื่ออะไรก็ชื่อ
สมหวัง สมหวัง
อีหวังผู้ชายผู้หญิง ไอหวัง ไอ้หวังตายแน่มึงไอ้เหี้ยตายแน่ไอ้หวังไอ้สัตว์มึงจะไปไอ้หวัง ไอ้หวัง แลบลิ้นโกรธกูไหม ไอ้หวังนี่ตายอายุเท่าไหร่วะไอ้หวังอะ
ตายแบบ71แล้ว
71แล้วไอ้เหี้ยตายกี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีไม่ผุดไปเกิดนะไอ้หวัง มึงเอาอะไร มึงอยากแดกอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมไอ้หวัง ฮะ เวสะภุสะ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 ฮะไอ้หวังไอ้หวังแม่งไม่กลัวเลยหวังอยู่ท้อง หวัง หวัง
เจ็บ
ไอ้หวัง ไอ้หวัง
เจ็บแล้ว
ไอ้หวัง
โอ้ย
หวังจ๋า
ไม่ไหวแล้ว
หวังไปไหมจ๊ะหวัง
ไปแล้วมัน
หวังไปนะหวังหวังแม่ชื่ออะไร
โอ้ย
ชื่อแม่ชื่ออะไร
ชื่อแม่ชื่อนางชื่อแหววครับ
แหวว หวัง ให้แหววอยู่ในร่างนะหวังออกไปจากร่างนะรู้ไหมหวัง นางแหววเว้ย นางแหววกลับมาไอ้หวังออกไป ซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังแหววกลับมาหวังออกไป
โอ้ย
แหววกลับมาหวังออกไปซะรู้ไหมซักเคาะทอวุฒทังไปซะนะไป ไป ไปเลยมึง โอ้โหกูชีวิตนี้ แต่แล้วมันเกลียดไอ้แหวว เกลียด
ลูกสะใภ้นะ
เขาไม่ชอบตอนมีชีวิตอยู่ไม่ชอบแหวว ก็เลยตอน
ตอนตายญาติพี่น้องก็ไม่เอาไม่เอา
ตายไปหวังก็ไม่มีใครเอาโอ้โหมึงนี่อนาถาเนาะเป็นผีก็ยังอนาถาอีกเนาะเป็นผีอนาถาเลยมึงอะ ไปเถอะตาสักแข็งเลยมึงฮะ รู้ไหม ไปเถอะ
โอ้ย
ไปเถอะหวัง สมหวัง นี่เครื่อง สมหวังไปเถอะ ไปหวัง หวัง หวัง สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทัง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็ออกซะนะถอยไปซะสักเคาะทอวุฒทังเอาล่างให้แหววเถอะหวัง สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังสักหลุดออกไปสักเคาะทอวุฒทังเอาวิญญาณเอาจิตเอาชีวิตของเขาคืนให้นางแหววซะรู้ไหม รู้ไม่รู้ รู้แน่นะแน่ก็ถอยไปรู้ป่ะ ฮะถ้ามึงยังมาอีกนะมึงจำความเจ็บปวดนี้ให้ดีรู้ป่ะ มึงจะโดนแบบนี้อีกรู้ไหมไอ้หวัง รู้ไหมเอาชีวิตให้นางแหววซะ ออกไปหลุดไป หลุดไป
โอ้ย
ไปซะ ไป ไปซะสักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทัง โอเคไหม จับเขาลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งจับแขนนะอย่าเพิ่งปล่อยแขนนะลุกมา เจาะจริงเจาะหัวทีใจเย็น เรียกแหววมันไหม แหววโว้ย แหววโว้ย อย่าลืมนะไอ้หวังนะ มึงต้องไปว่ะ นี่แสดงว่าเขาแทบไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองเลยมั้ง
ไม่เลย
คือไอ้คนที่อยู่ก็คือไอ้หวังคือมาคุมมาตลอดเลย
ใช่เพราะว่าผมดูไปปุ๊บออกนะออกแค่ 50
ไอ้ช่วงนี้คุมหนักเลย
ฮะ
ไม่ใช่ตัวแม่เลย
ไม่ใช่ตัวแม่
เหมือนกับว่ามันเป็นตัวของคนอื่นเกือบ100 ถ้าประมาณ 80-90% เลยนะ ใช่ไหม
ใช่
ถ้าแม่เขาจะเป็นลักษณะแบบไหน
ไม่ใช่แบบนี้
ไม่แบบนี้
ไม่ใช่ตาแบบนี้เนาะ
ตาไม่ใช่เลยนี่ตานี่ไม่ใช่เลย
ตามไม่ใช่เลย
ตาไม่ใช่ไง มานี่มาใกล้ เจาะยังอย่าเพิ่งหวังมานี่ตายังเป็นผีอยู่เลยฮะ กูอยู่ได้ยันเช้าไอสัตว์ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 ออกไปเวสะภุสะออกไป เวสะภุสะออกไปแล้วไอ้หวัง แหมร้องไห้ไป เอาไอ้แหววออกมาแล้วมึงออกไปเลยไป ที่อื่นกูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ไปซะเวสะ56ไอ้เหี้ยเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ เวสะภุสะไป เวสะภุสะเวสะภุสะออกไปเลยมึง ว่าไง ไปนะ แน่นะ แน่นะมึง ค่อยๆออกจากร่างไปซะนะมึงให้เป็นแหววนะมึง ถ้าเป็นหวังเมื่อไหร่จะตกไปคว่ำเลยเวสะภุสะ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 ไปนะมึง ไปซะไอ้หวัง ไป สะภุสะเวสะ ดูหน้าดิเพิ่ง แหววหรือหวัง หวังนี่ไอ้หวัง อีสัส เหี้ย มึงนัดกันมาแล้วเหรอจุฬาไอ้แหววหวังนะ เฮ้ย โอ้โหวันนี้นัดกันมาแท็กซี่ก็มาเอาในก็มาเอาว่ากันไปเอาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอีส้มก็มาอีกอีเหี้ย
ส้มก็มา
แต่ละตัวมาหลังๆหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เวสะภุสะแรกๆมึงให้กูตายใจ แหววหรือหวัง หวังอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่แววตาเลย
จับนอน ไอ้หวัง
ตอน
มาแล้ว
ไปแล้วเหรอเอาเหรอ
กลัวกลัว
อันนี้ใคร
มึงจะ
กลัวก็ไปดีๆดิ ถอนเลยอ่ะมึงหลับตา
ชัวร์
นี่มึงให้มึงหลับตาเลยนะมึงไปนะมึงไปมึงจะหลุดจากร่างใช่ไหม
หลับตา
นั่งขัดสมาธิไอ้เหี้ยมีสัมมาคารวะหน่อยผีเวน จะไปแล้วยังไม่มีสัมมาคารวะอีก
หลอกแน่เลย
เข้าใจไหมฮะ
หลอกแล้วว่าจะไป
เอาได้หลับตา หลับตาดิอีหวัง มึงจะลืมตาทำไม หลับตา ไปเด้อนะ ไปถอยไปนู่น ถอยไปจากล่างมาซะ ไป ปล่อยพัฒนากรรมต่างๆไปซะ ไป หลุดออกไปเลยมึง ถ้าไม่หลุดเดี๋ยวสวย สวยแน่นอน สวยจัดด้วยกูจะจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยมึง อ่ะลืมตาดูสิ ใครครับ
แหวว
แหวว
ไม่ใช่
เอาลูกดูดิแหววหรือหวัง
ดูดิ
ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่ แหววตาเป็นไง
จะอ่อนตัวนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยตามแข็งป๊อกเลยมานี่เอาไม่หน่อย มา
แมวทันทีเลย
มานี่
กลัวแมวทันที
มา มา มาเร็ว มาใกล้ แหววหรือหวังเอาตา เวสะภุสะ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 แหววหรือหวัง เอาเทียนมา4 เล่มผมว่าจะไม่ใช้แล้วนะโอเคนะ
ครับเต็มที่
จับนอน
บัดนอน
มามึง
โอ้นั่งลอง
กูไม่รู้แหววหรือหวังแล้วมึงสายตามึงยังแข็งกร้าวอยู่แล้วมึงเสร็จ อันนี้ไม่ได้กินได้กินยาจิตเวชหรอมั้ง ยาจิตเวชไหม ฮะ อ๋อโอเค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 ได้ได้ได้ ได้โอเคเดี๋ยวก่อนแหววหรือหวังกูไม่รู้เดี๋ยวมึงได้เจอแน่นอน ยังไงนกเลยแล้วเลยไว้โอ้ขอบคุณมากทำบุญหมูตั้ง 2,000 ที่น่ารักเหลือเกิน ชอบจัด ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยเปียกๆเดี๋ยวก็แห้งขอให้หยอดเถอะไอ้สัตว์ <laughs> เมื่อก่อนหยอด100 เดียวอันนี้เริ่ม 2,000 แล้วเริ่มมีฐานะไอ้เหี้ยเริ่มตั้งแต่100 บาทอะ ค่าตัวกูนี่แม่งแล้วแต่มึงอย่างไว้ กลัวไหม
กลัว
กลัวเหรอเปิดท้อง แดกอยู่ท้องนี่มึงอะโอ้โห ครับ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
แหววหรือหวัง
ไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ก็มึงดื้อไงจุฬาเขาโดนมาหมดแล้ว
โอ๊ย
มึงรู้เปล่า
โอ๊ย
มึงถามจุฬานู่นเพื่อน
โอ๊ยไม่แล้วไม่แล้วโอ๊ย
หนุ่ยไม่แน่นอน แหววหรือหวัง หวังจะไปยังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
บังไม่ตายแหววจะตาย
<laughs> เฮ้ยกูว่าเป็นแหววยังวะเนี่ย แหววหรือหวัง
มันจะตายแล้วร่างอ่ะ
ก็มึงไม่ไปมันก็ตายดิ
ฉลาดด้วย
ฉลาดนะมึงไม่ค่อยฉลาด
เอ้ย
พลิกเอาหลัง หาจุดอยู่เหมือนกันจุดซ่อน
หายใจไม่ออกอะ
แหววหรือหวังไม่รู้นะมึงได้หวังแน่โอ้โหมีจุด3 จุดตรงนี้เลย ปิดก่อนเลย ไปยัง หวัง หวังไปไหม เอาเฮียไม่ใช่แหววตายห่าแล้วมึง หวัง หวังเว้ย หวัง
ไม่ตอบซะด้วย
หวังอ่ะพลิกมาหน้าดิไอ้เฮียไม่ใช่ตายห่าอะไรสัตว์ <laughs> ไม่ตอบเลยเว้ย
จับมือก็
เป็นไงบ้าง น่ากลัวไหม น่ากลัวมากไหมเข็ดยัง เข็ดยัง พรุ่งนี้เขาก็มาอีกนะ
ฮะ
พรุ่งนี้เขาก็มาหากูอีกถ้าไม่ออกเนี่ยฮะเลย รู้ว่าไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะพรุ่งนี้อีกรอบนึงเลย
เออ
รู้ป่ะคิดดูให้ดีนะ ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่เนาะ จะออกกี่โมง
เนี่ย เอาโอ๊ย
ออกกี่โมง
เดี๋ยวออกให้เลยโอ๊ยไม่ไหว
<laughs> ไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้วโอ๊ย
ไป
โอ๊ย พอแล้วโอ๊ยโอ๊ยพอ
หวังหรือแหวว
โอ๊ย โอ๊ย
หวังหรือแหวว
โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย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 
ไปนะ
ไปไป
อย่าอยู่นะ บางอย่างก็ต้องโหดเนาะ เข้าใจป่ะเพราะกูว่ามึงน่าจะโหดอะกูอีกเพราะจงหัวเป็นหมาเลยไอ้เหี้ย กูว่าแม่มึงล่อแม่ยายเลยสัตว์ โอเคไหมไปนะ จะออกกี่โมง
เรากลับแล้วออกให้เลย
ฮะ กลับอะไรนะ เนี่ยมึงไปอาบน้ำมนต์เสร็จเนี่ยมึงออกเลยนะ
เออ
ถ้าเกิดอาบน้ำมนต์แล้วกลับมามึงยังไม่ออกนะ เดี๋ยวมึงยังเจอคราวนี้กูให้8 เล่มเลย โอเคป่ะ
โอเค
โอเคโอเคด้วยไอ้เหี้ยเอาไปอาบน้ำมนต์มึงได้เคแน่มึงไอ้สัตว์ให้เวลาผีมันคิดหน่อย รู้ป่ะไป
ขอแบบนึงครับ
อาบน้ำมนต์ก่อนนี่ทำหน้าตาแล้นแค้นไม่ออกข้างนอกเลยนะ รีบอย่างไวเลยกู
ขอแบบน้ำมือครับ
แม่จะ